กรณีฮุสตาร์ทนะคะที่ถูกลอบยิงเสียชีวิตที่จังหวัดนราธิวาสนั้นทางด้านแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ได้เร่งในการรวบรวมหลักฐานหาผู้กระทำผิดเหตุลอบยิงอดีตอุสตาสเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ จากเหตุเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกา ได้เกิดเหตุคนร้ายลอบยิงนายอับดุลรอนิงลาเตะอายุ หกสิบ ปี ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ยี่ห้อ ฮอนด้า รุ่นเวฟ สีเขียวดำ หมายเลขทะเบียน กไก่พพานบอยไม้ หกสามแปด ปัตตานี เดินทางกลับมาจากละหมาดเพื่อไปทำงาน ณ โกดังห้างหุ้นส่วนจำกัด ฟาร์มิลติรับเบอร์ เมื่อนายอับดุลรอนิงได้เดินทางมาถึงหน้าโกดังดังกล่าว คนร้ายได้ก่อเหตุลอบยิงและหลบหนีไป กระสุนถูกบริเวณลำตัวของนายอับดุลรอนิงลาเตะได้รับบาดเจ็บสาหัส ต่อมาเพื่อนนายอับดุลรอนิงที่ไปละหมาดด้วยกันเดินทางกลับมาพบ จึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุไหงโกลก และเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยนายอับดุลรอนิงอายุ หกสิบ ปี มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าธง อำเภอรามันจังหวัดยะลา และเคยเป็นอดีตฮุสตาร์หรืออดีตครูสอนศาสนา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ควรจะเกิดขึ้นกับครูสอนศาสนาในพื้นที่ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะเร่งรัดสืบสวนสอบสวน หาตัวผู้กระทำผิดในครั้งนี้มาลงโทษตามกฎหมายต่อไป โดยจะยังไม่ตัดประเด็นมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือประเด็นความมั่นคง
ทางนี้พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ภายหลังจากทราบเหตุการณ์ได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของนายอับดุลรอนิงผู้เสียชีวิตและได้กำชับเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนรวบรวมวัตถุพยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หาผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติโดยเร็วที่สุดนะครับอีกทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่หากผู้ใดพบเบาะแสหรือบุคคลต้องสงสัยสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่หรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 หรือเบอร์สายด่วน หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง นะครับและหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ